ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับ TonKunG อีกแล้วนะครับกับหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานนาน สองวันนะ นะครับก็วันนี้ผมมาสอนลงเกม PointBlank นั่นเองนะครับคือ การลงเกม PointBlank ฉบับแบบของผมนี่คือจะลงง่ายหน่อยนะครับ ก็คือแบบการลงเกม PointBlank ปกตินะครับก็คนส่วนมากก็จะ กดที่ PB แล้วกดอันนี้แล้วกดลง ลงไปเลยนะครับบาง ส่วนมากคนส่วนมากอาจจะทำเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า นะครับ ยังมีวิธีหนึ่งนะครับที่ลงแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือการโหลดในเว็บนะครับเข้า Google นะครับพิมพ์ว่า PB download นะครับ โอเคครับ แล้ว PB download ครับแล้วก็เจอลิงก์อันแรกกดเข้าไปฮะ อ่าแล้วไม่ต้องห่วงนะครับผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ไปกดดูกันได้ฮะ โอเคครับอย่างแรกเลยเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับคุณก็จะเจอพวกลิงก์ดาวน์โหลดเยอะแยะเลย อันนี้เขาจะให้ดาวน์โหลดเป็นแพลตฟอร์มสีเขียวเนี่ยนะครับเราจะไม่ดาวน์โหลดแบบแท็บอย่างนี้ ดาวน์โหลดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เรา จะเลือกดาวน์โหลดไหนดีอันนี้คือดาวน์โหลด PB ตัวเต็มครับมันก็จะโหลดนานค่อนข้างนานอยู่นะครับ แนะนำให้โหลดอันแรกเลยกดอันแรกครับ ก็จะให้เป็นมาเป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้ครับ ก็จะก็จะให้มาเป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้ครับจังหวะนี้ก็ เวลาโหลดค่อนข้างที่ไม่นานมากนะครับแล้วแต่เน็ตคุณนะครับ โอเค ประมาณหนึ่งกิกกว่านะครับที่โหลดนี้อ่าเมื่อโหลดเสร็จแล้ว คุณก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ แฟ้ม WinRAR เขียนว่า Garena PointBlank PB Thailand นะฮะ ก็ให้คุณจับแตกไฟล์เลยนะครับกดอันนี้เลยนะ คลิกขวาแตกไฟล์พอแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้มาแล้วครับ ก็มันก็จะเป็นแฟ้มข้างในมันก็จะเป็นตัวเกม PB เลยนะครับสามารถเล่นได้เลยเล่นได้เลยครับไม่ต้องมาเสียเวลาลงเกมอะไรต่ออะไรอีกนะฮะ ก็ เนี่ยลงเสร็จแล้ว เนี่ยแค่ที่เหลือแค่คุณโหลด Garena มาเท่านั้นเองครับส่วนใครที่ไม่มีลิงก์โหลด Garena ก็ ไอ้นี้ได้เออลืมบอกไปลิงก์โหลด Garena ก็มีอยู่เออข้างล่างสุดนะครับ ในลิงก์ PB เนี่ยฮะ มันก็จะมีโหลดมันก็จะมีให้โหลด Garena นะครับอันนี้ก็ดาวน์โหลดได้ถ้าเกิดใครไม่มี Garena นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ก็เปิดขึ้นมาครับ อ่าถามว่าคนถามว่าทำไม แตกไฟล์ตรงแฟ้มแฟ้มอย่างนี้มันแตกแตกไฟล์แฟ้มอย่างนี้มันไม่ขึ้นให้กดอัปเดตหรือเริ่มเกม ก็เอา ส่วนตัวผมคิดว่า มันไม่รันเข้า มันไม่รันเข้า Garena นะ นะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่านี่เราแตกไฟล์มันเลยไม่ขึ้นนะฮะ ก็วันนี้ก็กดเข้าไปในแฟ้ม PointBlank นะครับ แล้วเลือก กดเข้าไปอันหนึ่งแล้ว มันก็จะมีเอ่อเขียนว่า พี บี ที เอส Launcher นะครับ คุณกดดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค แล้วกด yes ปั๊บ เรียบร้อย รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะเด้งขึ้นมานะฮะ ตัว Launcher ก็เด้งแล้วนะครับ คือตัวเกมมันจะเริ่มทำงานได้แล้วครับ ตัวเกมตัวนี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว ประมาณนี้ นะครับ กดอัปเดตเกม PointBlank ไปครับ แล้วก็รอ รอจนมันอัปเดต patch เสร็จนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พอยเกม PointBlank นี่คือกดอัปเดต มันจะแบบ มันจะอัปเดตได้ไวขึ้นนะครับ ก็ไอ้แฟ้มตัวนี้ ก็ถ้าเกิดใครอยาก ยังไงแบบว่า อยากเอาไอคอน PB มาโชว์ที่หน้าเดสก์ท็อป อ่าทำยังไงครับ เข้าไปที่ เกมครับ อ่า เข้าไปเข้าไปที่เกม Game Data แล้วก็นะครับ พี บี ที เอส อ่า มาดูที่ PB ครับ PointBlank เอา PointBlank ครับ กดไอ้นี่นะครับ อ่า โอเคครับ อ่า ลากมาหน้าเดสก์ท็อป ก็ลบไอ้เจ้าตัวนี้ออกหน่อยนะฮะ ใครแล้วแต่ไม่ลบก็ได้แต่ผมลบเพื่อความเฟี้ยว โอเคครับ เท่านี้ไอคอน PB ก็จะอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็กด subscribe ปุ่มสีแดงใต้คลิปเพื่อรอคลิปใหม่ๆของผมออกนะครับ ก็ใหม่คลิปหน้ากับ TonKunG นะครับ บ๊ายบายครับ